สวัสดีครับนี่คือช่อง เกนจินะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ เกม RoV นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น ตัวละครที่ชื่อว่า Charlotte นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเล่น นะ ผมอยากจะลองเล่นผมอยากจะดูความผิวว่ามันจะเป็นยังไง อะไรเฟอร์เรนอะไร ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก ตัวนายเก่งกว่าเราตั้งเยอะแม่ เหมือนน้องสาวกับพี่ชายมาเจอกันนี่แน่นี่แน่ ลัดนกลัดไม่ได้ไม่ใช่นกนี่ว่าปูผิด มาดิมาดิเดินวนอะไรเดินวนอะไร เอาสามเหลี่ยมไปกิน อ้าวอ้าวเจียแล้วอ้าวอ้าวโอ้โหทิป double kill เลยเหรอ เกินไปเปล่านาคอสเกินไปเปล่า อุ้ยจ้ะ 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 อุ้ยจ้ะโอ้ตีคีบแม่งจะตายแต่ละทีมาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันใช่เพลงนี้ป่าวะไอ้ชิบหาย ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คนละตัวเปล่า เอาดาร์กก่อนครับ โอเค กูเบื่อที่ต้องมาเจอมึงแล้วนะอุ้ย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 โอ้โหอุ้ยเก็บดอกช้ำเหรอเก็บดอกช้ำเหรอหนีจ้วงจ้วงจ้วงอุ้ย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 อีแรงแรงแรงอุ้ยแรงแรงเชี่ยเชี่ยเชี่ย กู ไม่รอดว่ะ เฟอร์เรนโคตรเตอร์ง่า โคตรเตอร์ง่ามาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า นี่แน่ ทักทายไปก่อนทีนึง ยังไงยังไงเดินวนแล้วอุ้ย เฮ้ยเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเอาเปล่า เดี๋ยวเขาซ้อนให้เดี๋ยวเขาซ้อนให้เอาเปล่าเอาเปล่า เอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้ ไม่เอากูเอาแล้วไม่เอากูเอาแล้วกูลำแล้วกูจ้วงแล้วกู
ฟิกเกอร์โยก
ยังไงยังไงดึงมาดิดึงมาเอ้ยดึงอะไรอย่างนั้นเนาะจ้วงแล้วอติปั๊บ สี่แชกเจ็ดแชกนาคอสมึงมานี่มึงมานี่มึงมา เชียไม่ตายเฉยเลย เสียดายจัง เฮ้อ เสียดายจัง ไม่มีคนมาแล้วกู เอาป้อมนะ กูตีป้อมรัวๆแล้วนะพอเล่นอยู่กลางงั้นกูก็ชิวนะเงี้ย โอเค พอเล่นให้แปลกๆนะเราอะ ตัดเลือดมาแล้วมาที่ฟอเรนลองเบ้าลองเบ้า เอาเบ้าเอาเบ้าตัดเลือดมาแล้วนะจุ๊บ เฮ้ยพี่ขอโทษพี่
ฟิกเกอร์โยก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดอกตึงดอกตึงจัดดอกตึงจัดอุ้ยดอกไม่โดนกูสวนแล้วกูสวนแล้วกูจ้วงแทงไปทีนึงพอแล้ว ได้แมงส่วนกูทีเดียวแหก ไม่เอาไม่เอา อยากจะกัดกับเฟอร์ลินให้มันรู้แล้วรู้รอดไปวะมานี่ มานี่ ได้ข่าวว่าดอกตึงนี่เอาดอกไม่โดนนะดอกไม่โดนนะ ดอกไม่โดนนะดอกไม่โดนนะกูลำจัดแล้วกูลำชักดอกไม่โดนอีกแล้วเออดอกไม่โดนอีกแล้วมานี่มึงมานี่ก่อนมึงอย่าเพิ่งไป ทีนี่ละไวจัด ที่เอากูละเอาจังเอาจังเลยนะ แหม อย่าให้ได้เล่นอย่าให้ได้เล่น นี่ไม่ได้เปิดโหมดก๊อตนะเอาจริงเอา ซ่าซ่ามึงซ่าเหรอ รอก่อนรอห้องก่อนฟาร์มแป๊บนึงเดี๋ยวมา รอพี่แป๊บนายน้อง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนคิกซี่เพื่อนเพื่อนคิกซี่เอาดิเปิดดิเออเปิดดิโอ้โห ฟิก โอเคได้คิกซี่อยู่ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้วลงด้านล่างแป๊บนึง เปิดเลนอยู่กลางใช่ไหมโอเคโอเคด้านล่างชิวๆครับ ตัดบัฟ ตัดบัฟตัดสัตว์ เปิดดิใครก็ได้เปิดกูหน่อยดิ เปิดแบบเปิดเปิดมึกเปิดเออ เป็นโนคิลิซิตไปปั๊บปั๊บผมพูดอะไรของกูไม่รู้คิกซี่มึงมานี่มึง
ฟิกเกอร์โยก
ไม่ใช่คิกซี่นี่หว่าอีลินอีลินนี่แน่ เก่งนักใช่ไหมนาคอสนาคอส คิกซี่เลยคิกซี่เลยมึงโอ้แม่งเอ้ยไม่มีใครตายสักตัวเอ้ย ติดพาซีฟแล้วไม่มีใครตายโอ้ย ตันบ่อยนักนะคิวเดอร์นะ ตันบ่อยนักนะ มึงโดนกูอีกแล้ว เอาดิเปิดดิกูเอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ย อันตี้ไม่โดนโอ้ยโดนตันโอ้ยเฮียอะไรนะโอ้ยอันตี้โอ้ยคู่เลยว่าอันตี้คู่อันตี้แล้วกูตาย อะไรอยู่วะเนี่ย เล่นตาแรกมันคงไม่ช้ำให้หรอกนะ ต้องค่อยๆเล่นไปตัวนี้จะติดเม็ดส้ม <laughs> ทำพูดเอาดิเอาดิ สวยครับสวยครับเอนโซสวยมากครับ เข้าขากันสุดๆเอาต่อเลยไปแล้วนาคอสเนี่ยนาคอสเนี่ยไม่เอาไม่เอาเราเล่นเราเล่นเอาดิเอาดิเปิด กิลเดอร์มาเอาว่าเอา <laughs> นกกูล้อกิลเดอร์เนี่ยป้อมเดี๋ยว อย่าซ่านะอย่าซ่านะเอากลางเลยเปิดกลาง คิกซี่เนี่ย กิลเดอร์ตันกูจังเลยวะ ตีป้อมดิ ป้อมแตกสักเอาบาเล็กแตกสัก โอเค สักอันหนึ่งก่อนอ้าวแตกซ่องแล้วเหรออย่างนี้โอ้ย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 ฟอเรนมาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ตัวมันเยอะตัวมันเยอะ ถอยถอยถอยหลักก่อนตั้งหลักตั้งหลัก พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องเอาตัวไหนน้องน้องบอกพี่น้องบอกพี่แล้วโอ้โหแล้วก็โดนซีซีอะไรขนาดนี้วะ
Helikopter, helikopter.
เปิดมังกรเลยเพื่อนเปิดมังกรเลย ชึบไม่มีตัวไม่มีกิลเดอร์กิลเดอร์ โลบนมีซ่องตัวเฟอร์เรนกิลเดอร์ มานี่โอ้ยตันกูจัง ตันกูจังเลยนะหืมอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนรอเล่นรอเล่นไม่เอาไม่เอาเฟอร์เรน มันอยู่นี่เหรอเอาดิเปิดดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหายไปไหนหมดวะพอกูมาหายหมดเลย อะไรวะเนี่ย ในป้อมไปเอาในป้อมปะ เปิดดิในป้อมดิ เอาดิเอาดิโอ้ยกูยังโดนตันอีกซี่อีก เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยดึงดึงโอ้ลืมไป เอนโซไม่อยู่เอนโซอยู่เดี๋ยวมันไม่ดึง เฮ้ยล่างล่างมากไม่เป็นไรเอาบนเอาบนแทนแล้วกันเอาบนแทนแล้วกัน ชิบหายชิบหายเอายังไงดีครับเอาไงดีครับเสียเอาไงครับเสี่ยวเอาไงกูพูดอะไรของกูเนี่ยเอายังไงดีครับเอายังไงดีครับ ถอยก่อนถอยก่อน เอาบับแดงมันเอาบับแดงโอ้ยนี่ไงล็อกตบแบบดิจิตอล ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยกว่าไงเฟอร์เรนว่าไงว่าไง ได้ข่าวว่าเจ๋งโดนลมก็ตายอยู่ดี ไม่มีใครเก่งตัวในเกมไม่มีใครเก่งโดนลมก็ตายอยู่ดีคิกซี่เอาดิคิกซี่ กูตาย แล้วหมึกเปิด ulti ไปแล้วเปิด ulti ไปแล้วแล้ว เอาไงดีครับเอาไงดีครับ ผมก็ต้องเข้าไปสิผมก็ต้องหา
ฟิกเกอร์โยก
เขาเรียกว่านี่ไง flicker flicker เข้า flicker โยก flicker โยกห้าจังหวะล้วงเฮ้ยอีลินไม่ตายได้ไงวะเอากิลเดอร์ก็ได้เอาถอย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  เฮียเกือบตายเกือบตาย แล้วกูรอดมันได้ไงวะเนี่ย โอ้ บุญเยอะจัด บุญเยอะห้าเลยเมื่อกี้ตายไปกี่ตัวแล้ว มา เพื่อนไปเอาดากันเราต้องลอยบนลอยบน ยาวๆอีลินว่าไงอีลิน ทำไมติดว่ามี มาซ้อน3ตัวน่ะเอาแล้วเนี่ย เสียดายอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วโดนว่ะโดนว่ะกำลังไปเพื่อน เพื่อนรอแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งเปิดเพื่อนเพื่อนรอพี่แป๊บเพื่อน เอาไงอ้าวมึกเปิดแล้วเอาไงอะหาจังหวะเขาดิเดี๋ยวออกทอยมาก่อนเลยเมดมันเยอะจัด เอาดิเอาดิกูจะเอาจังหวะไหนเขาวะเอาดิเอาดิเอาดิ วนวนวนก่อน5ตำแหน่ง5ช่องช่องนี้แหละดีสุดช่องนี้แหละ มึงจะเอาอย่างนี้ เปิดมาก็เปิดมาก็ฟเรนว่าไง อ้าว
Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?
กูเหนื่อยกูท้อแต่ละมือแต่ละเดย์กูต้องมาเจออะไรมันกูตายห้าแล้วเข้าว่ากูแจกอีกแบบนี้โอ้ ตีไปตีไป ตีไป กะลีมันก็โอ้โหยโอ้โหย ยืนโดดเดี่ยวๆล้อจัดล้อตาล้อใจมากว่าไงว่าไงว่าไงกิลเดอร์ล็อกแล้วกิลเดอร์ล็อกมึงเอาไปไหนละเอนโซโอ้โหวิ่งตามไม่ทันเพื่อนวิ่งตามเอานาคอนก็ได้วะเอานาคอนก็ได้ไอ้นาคอนไม่ก็เพื่อนเอาอีลินก่อนแล้วกันกูนาคอนมีก็เกิดเหรอก็เกิดเหรอคลิกซี่ตายห้าไปแล้วคลิกซี่โฟเดนโฟเดนโฟเดนโอเคจบจบจบได้แล้วจบเลยจบเลยเหนื่อยแล้ว นี่กูออฟหรือกูมาโลมวะเนี่ย5 51เนี่ยเจริญละกูชีวิต นี่เนี่ย toxic แม่งเลย อย่าว่าผมเลยนะครับพี่ ผมเพิ่งแนง Diamond 1ครับ ขึ้นคอมแล้วตกมาไดหนึ่งอีกแล้วโอ้โหแล้วไม่ได้ MVP สมควรได้แล้วมั้งเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ความเสียหาย 20% แล้วความเสียหาย 18.9 ทีมไฟ 61 นี่มัน โลมชัดๆขนาดโลมยังอันนี้ไม่เท่ากูเลยนะ สำหรับใครชอบใครถูกใจ สามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้พ่อแม่ญาติพี่น้องดูด้วยและอย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน จุ๊บ เสียงกวนตีนชิบหาย